สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ แปด สิงหาคมนะครับ ก็น่าสนใจข่าวที่มาฝากกันในวันนี้ครับผม เกี่ยวกับกลุ่มการเกษตรโดยตรงเลยนะครับ ขอบคุณข้อมูลครับ ผู้จัดการออนไลน์ครับ ได้ เขาเรียกว่าค้นหาและเตรียมข้อมูลมาให้กับเราได้รับทราบข้อมูลกันในวันนี้ครับ ข่าวบิดเบือนนะฮะ กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ เยียวยาเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติขั้นต่ำไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าเป็นอย่างไร เนื้อข่าวเป็นอย่างไรนะครับ จะได้รับทราบข้อมูลกันนะครับ ในส่วนของกลุ่มการเกษตรนะ จากประเด็นกรมส่งเสริมการเกษตรเยียวยาเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติขั้นต่ำไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทครับ ทางกรมส่งเสริมการเกษตรชี้แจงว่าได้ดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้ก่อนเกิดภัยเนี่ยฮะ ซึ่งจ่ายเงินนะครับช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่จริงที่ได้รับความช่วยเหลือนะครับ หรือเขาเรียกว่าเสียหายจริงเนี่ย รายละไม่เกิน สามสิบ ไร่ในอัตราดังนี้คือ นาข้าวครับได้รับอัตราไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท พืชไร่ได้รับอัตราไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท พืชสวนและอื่นๆได้รับอัตราไร่ละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ เมื่อวานนะวันที่ เจ็ด สิงหาคมครับ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเปิดเผยว่าตามที่มีข่าวปรากฏ ในช่องทางสื่อประเด็นเรื่องกรมส่งเสริมการเกษตรเยียวยาเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติขั้นต่ำไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินนะฮะการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลที่บิดเบือนครับ กรณีที่มีการเผยแพร่ ข้อความเรื่องกรมส่งเสริมการเกษตรเยียวยาเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติขั้นต่ำไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท ทางกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ชี้แจงว่าเป็นการพาดหัวข่าวที่มีข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับ อาจทำให้เกษตรกรเข้าใจผิดในรายละเอียดของการนะครับของจำนวนเงินที่ได้รับการช่วยเหลือ เนื่องจากมาตรการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ภัยพิบัติ กรมส่งเสริมการเกษตรดำเนินการตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พศสองห้าหกสอง ครับ โดยจะจ่ายให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้ก่อนเกิดภัย จ่ายเงินช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่จริงที่ได้รับความเสียหาย รายละไม่เกิน สามสิบ ไร่ โดยกำหนดอัตรานะครับ อย่างที่แจ้งไปนะนาข้าวได้รับอัตรานะครับไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท ไร่พืชได้รับอัตรานะครับไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท พืชสวนและอื่นๆได้รับอัตราไร่ละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โดยมีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ครับ หนึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเขตการที่ได้รับความช่วยเหลือ สอง เกษตรกรนะครับ ยื่นแบบขอรับการช่วยเหลือ กสศูนย์หนึ่ง ซึ่งผู้นำชุมชนครับต้องดำเนินการตรวจสอบรับรองนะ สาม คณะกรรมการหมู่บ้านตรวจสอบและรับรองความเสียหายครับ สี่ นำรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบแล้วไปติดต่อประกาศ นะครับคัดค้านนะครับไม่น้อย สาม วัน ห้า สำนักงานเกษตรอำเภอนำเสนอคณะกรรมการกชพอพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามลำดับครับ ดังนั้นข้อมูลที่มีการโพสต์และแชร์ต่อในขณะนี้จึงเป็นข้อมูลบิดเบือนครับขอความร่วมมือประชาชนไม่แชร์ไม่ส่งต่อข่าวดังกล่าว เพื่อ ป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นและเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เจ็ด ครับผมนะฮะนี่ก็เป็นข้อมูลที่นะครับนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีฮะในการที่ให้ทุกท่านได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับและเข้าใจตรงกันนะครับแล้วก็เวลาได้ไปติดต่อประสานงานและได้รับการเยียวยาเนี่ยจะได้เข้าใจกันถูกต้องเนาะไม่ได้มีปัญหากันทีหลังนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับนำมาฝากและแบ่งปันทุกท่านให้รับทราบข้อมูลนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับช่อง Freedom Channel ผม Kasemsan ผิวแดงต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับผมสวัสดีครับ